มาชม พระขุนแผน เคลือบนะครับ ของวัดใหญ่ชัยมงคลอีกสักองค์หนึ่งนะครับ เป็นสี ปูนกินหมากนั่นเองนะครับ เคลือบสีปูนกินหมาก ซึ่งโอกาสที่เราจะได้พบเห็น ก็ค่อนข้างจะยากเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจาก เป็นพระที่ ออกมาจากกุนะครับ หรือแตกกุออกมาน้อยมากนะครับ ออกมาจำนวนหลักร้อย เพราะฉะนั้นโอกาสที่ เราจะได้เห็นของแท้ๆ ย่อม มีโอกาสน้อยไปเช่นเดียวกัน โดยส่วนใหญ่ก็จะถูกเก็บโดยที่โดย คนที่มีอันจะกิน หรือถูกเก็บโดยที่ มี ความรู้ ในด้านของ การดูพระเครื่องนะครับ นั่นก็เป็นส่วนที่ น่าเสียดายที่ไม่ค่อยได้เห็นของแท้ๆออกมาให้เราได้ชม โดยส่วนใหญ่ที่ออกมาก็เป็นพระที่ ทำขึ้นมาแล้วก็เอาไปยัดกุนะครับ แล้วก็มาอุปโลก ให้เราได้ดูได้ชมกันนะครับสำหรับ พระขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ เป็นพระที่มีพุทธคุณ ดุจเดียวกับสมเด็จวัดระฆัง และดุจเดียวกับ พระขุนแผนบ้านกลางนะครับ อย่างที่เคยเรียนให้กับบรรดาญาติธรรม ได้ฟังกัน มาตลอดนะครับว่าพระ มหาเถระ หรือพระเกจิที่อยู่ในเมืองไทย มีเพียงสององค์เท่านั้น หรือมีเพียงสองรูปเท่านั้นนะครับ ที่ ปลุกเสกพระ ครอบจักรวาลนะครับ ส่วนนอกนั้นไม่ครอบนะครับ ที่บอกว่า คนทั้งหลายมักจะเข้าใจว่าเหรียญนั้นครอบจักรวาล เหรียญนี้ครอบจักรวาล จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ มี ถ้าเราจับพุทธคุณได้ เราจะรู้ทันทีว่า มีอยู่เพียงสอง รูปเท่านั้น ที่ ปลุกเสกพระ แล้วทำให้พระ มีพุทธคุณครอบจักรวาล นั่นก็คือ สมเด็จพระพลรัตน์แห่งวัดป่าแก้วนะครับ กับ สมเด็จโตแห่งวัดระฆังนั่นเอง ฉะนั้นการที่เราศึกษา พระเครื่องนะครับ โดยส่วนใหญ่เรามักจะถูกตีกรอบจากคนที่มีความรู้ ด้านของพระเครื่อง หรือตีกรอบถูกตีกรอบจากบรรดาเซียน แต่ เพื่อนๆเชื่อไหมว่า เซียนเขาเองเขาไม่ได้ตีกรอบให้กับตนเองนะครับ เขาไปเห็นอะไรมา เขาอยากจะ ให้แท้หรือไม่แท้นะครับเขาก็สามารถที่จะบอกได้ถ้าบอกอยากจะให้แท้ นั่นก็หมายถึงว่า เขียนตำรับตำรา เล่านิทานขึ้นมานะครับให้ สอดคล้องกันกับ พระที่เขามีอยู่ โดยออกจากวัดโน้นวัดนี้นะครับ ให้ พวกเรา ได้เชื่อตามนะครับเพราะอะไรเพราะบางบางคนเชื่อ พอมีคนเล่า ประวัติได้ดี อธิบายเนื้อหารายละเอียดได้ดี เราก็มักจะเชื่อเขาว่า คนคนนั้นเก่ง แต่ถ้า เราลองเข้าไปดูหน้าพระของเขานะครับ เราจะรู้ทันทีว่า สิ่งที่นำมา เป็นพระที่เขาอุปโลกให้แท้หรือเป็นพระแท้นะครับเราก็จะเห็นได้ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจดี แต่โดยส่วนใหญ่คน มักจะอาศัยคนอื่น ที่เล่นพระที่เก็บสะสมพระที่อยู่ในกลุ่มต่างๆโดยส่วนใหญ่นี่ ที่เข้าไปดูแล้วนี่ก็จะอาศัยคนอื่นให้ชี้เป็นชี้ตายกับพระของตัวเอง แต่ไม่ได้สนใจในการที่จะเรียนรู้ พระ ว่ามีลักษณะพุทธศิลป์เป็นแบบไหน มีลักษณะเนื้อเป็นแบบไหนเนื้อเก่าเป็นยังไงลักษณะโลหะเป็นยังไง ลักษณะความเก่าของแต่ละอย่างเป็นยังไงไม่ได้เข้าไปเรียนรู้อย่างจริงจังนะครับ จึงเป็นที่ไปที่มาว่า ให้คนอื่นเขา การันตีให้กับเราแล้วในที่สุดเป็นไงครับบางคนเที่ยวไป ให้เขาออกใบเซอร์ เป็นห้าใบสิบใบยี่สิบใบก็มีนะครับให้เขาออกใบเซอร์ให้มีสำนักไหนที่บอกว่าออกใบเซอร์เอาไปให้เขาออกใบเซอร์ให้หมด บทสรุปสุดท้ายถามว่าพระแท้ไหม ก็ไม่แท้อยู่ดีแล้วคนที่ เราได้ใบเซอร์มาแล้วถามว่า ขายพระได้เยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะอยู่ดีนะครับเพราะเป็นพระแท้เพราะเวลาเขาจะซื้อขายพระ เขาไม่ได้มองที่ใบประกาศนะครับ หรือเขาไม่ได้มองที่ใบเซอร์แต่เขาจะมองที่องค์พระเป็นหลักนะครับฉะนั้น จึงอยากจะ สร้างความเข้าใจกับ บรรดาเพื่อนๆที่ บางทีก็อาจจะเดินหลงทางนะครับยิ่งไปได้ใบเซอร์หลายๆใบ ก็อาจจะ ฮึกเหิมคิดว่าพระของตัวเองแท้นะครับแต่ที่ไหนได้นะครับถ้าคนดูเป็นมองแป๊บเดียวเขาก็รู้แล้วไม่ต้องส่องนะครับเขาก็รู้ว่าเก๊หรือแท้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือโอกาสนำมาฝากเพื่อนๆ ไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ